รู้กันหรือเปล่าครับว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาชอบ <laughs> ไอ้นั่นเข้าไปตรงส่วนนั้นนะครับผม หรือว่า ทำไมผู้หญิงอียิปต์โบราณบางคนเนี่ยเขาถึงยอมให้พ่อหมอนะครับ มาบดบดนวดนวดลูบลูบไล้ๆตามตัวของเธอในเสื้อวันเกิดนะครับผม รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็กลับมากันอีกแล้วครับ กับเรื่องราวของความจังไรของคนยุคโบราณนะครับ ที่แบบมันจะทำให้เรามองไอ้อารยธรรมที่สูงส่งต่างๆเนี่ยแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยนะครับผมกับเรื่องราวของเจ็ดสิ่งน่าขยะแขยงที่คนอียิปต์โบราณเขาได้ทำกันเป็นปกติจิตนะครับผม อันดับเจ็ด เจ้าพระยาพิทักษ์ดาก ถ้าหากมันมีงานอยู่ประเภทหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องไปทำอะไรสกปรกสกปรกอย่างเช่นอาชีพภารโรง หากแต่ว่าเงินเดือนที่เพื่อนๆได้รับนะครับ มันจะเป็นเงินเดือนระดับขุนนางเลย เพื่อนๆจะยอมไปทำไหมครับผม คือแบบหลายๆคนก็คงจะคิดใช่ไหมครับว่ามันจะมีเหรอไอ้งานประเภทนี้ไอ้งานที่แบบไม่ต้องใช้การศึกษาอะไรไปทำแล้วได้เงินเยอะๆ ก็ต้องบอกว่าเราขอแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักงานประเภทนี้ครับผม ที่ภาษาอียิปต์โบราณเนี่ยมันจะมีคำเรียกว่าเนรูเพฮุตนะครับ หรือภาษาไทยจะแปลว่าอะไรดี เจ้าพระยาแห่งรูดาก็แล้วกันนะครับผม หรือว่าผู้ที่คอยปกป้องพระดาขององค์สมมุติเทพอะไรของพวกเขาเนี่ยแหละครับ โดยผู้คนที่ทำอาชีพนี้นะครับ เขาจะทำหน้าที่อะไรทุกอย่างเลยที่มันเกี่ยวกับการสัมผัสตัวองค์สมมุติเทพ หรือว่าฟาโรห์ของเขาเนี่ย แล้วมันก็จะมีหน้าที่หนึ่งที่แบบเฉพาะด้านมากเลยก็คือดูแลพระดาขององค์ฟาโรห์นั่นเองนะครับ อย่างเช่นการเช็ดตูดเอย การล้างตูดเอย หรือว่าการซุบอะไรบางอย่างเข้าไปในรูดากนะครับผม ที่มันก็จะทำให้องค์ราชาเนี่ยรู้สึกฟินจนกระทั่งมีของอะไรได้ไหลออกมาเต็มไม้เต็มแขนเขาเลยละครับ ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยแอดก็เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนก็คงจะงงกันแล้วใช่ไหมว่าเขาจะทำไปเพื่อ คือโอเคล่ะ จะล้างดากจะเช็ดดากเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้นะ แต่ทำไมพวกเขาต้องซุบอะไรอย่างนั้นเข้าไปในรูดากด้วยนะครับผม ก็คือเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กับองค์ฟาโรห์เท่านั้นนะ แต่ว่าหน้าที่นี้เนี่ยมันจะรวมไปถึงพวกคนในราชวงศ์องค์อื่นๆด้วยนะครับผม ที่เหตุเนี่ยมันก็มีมาจากว่าคนอียิปต์โบราณนะครับเขาจะเชื่อว่าไอ้พวกของเหลวอะไรต่างๆที่ไหลออกมาจากรูทวารของร่างกายในด้านส่วนล่างนะครับ บางทีเนี่ยมันจะปะปนกับสิ่งที่เรียกว่าเวเฮดู ซึ่งอันนี้แอดไม่รู้ว่าแอดจะอ่านออกเสียงอะไรถูกหรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าไอ้ของเหลวชนิดนี้นะครับเขาจะถือว่ามันเป็นของเหลวที่สกปรกแล้วมันก็จะมีวิญญาณร้ายสิงอยู่ ซึ่งมันจะทำให้คนเราเนี่ยได้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ดังนั้นเองมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีการเอาออกมาจากส่วนล่างอยู่บ่อยๆนะครับผม และมันก็ไม่ใช่บ่อยแบบว่าแค่เราไปนั่งเบงอื้อๆเท่านั้นนะครับแต่บางทีมันต้องสวนเอามันออกมาเลยเนี่ยแหละคือเขาจะมีการให้รับประทานน้ำมันละหุ่งหรือว่าใช้น้ำมันละหุ่งเนี่ยเป็นยาสวนทวารกันไปเลยนะครับคือแบบโอ้โห เล่นน้ำมันละหุ่งเลยเหรอของแรงนะเนี่ยไม่เหลืองกันเลยเหรอเนี่ยซึ่งแบบอันนี้เนี่ยมันก็จะมีความเชื่อที่มันดูบังเอิญแบบแปลกๆด้วยนะครับผมนั่นก็คืออันดับหกครับ ไอ้ทวยเทพที่คิดค้นยาสวนทวารอันนี้ให้เป็นครั้งแรกเลยกับชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันคือเทพทอสครับผมหรือว่าเทพแห่งสติปัญญาผู้หนึ่งเนี่ยแหละที่ถ้าหากเราได้ไปดูหัวเทพองค์นั้นนะครับมันก็จะเป็นหัวของนกอีบิสฮะหรือภาษาไทยเรียกว่านกช้อนหอยนะครับผมที่หน้าตาของหัวนกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับกลมๆแล้วก็มีจะงอยปากยืดๆยาวๆมาซึ่งมันก็ดูแล้วคล้ายๆกับไอ้ดุนยาสวนทวารในยุคนี้เสียเหลือเกินนะครับผมนั่นแหละเขาก็มีเรื่องเล่าว่าท่านเทพผู้ทรงปัญญาผู้นี้เนี่ยก็ได้คิดค้นวิธีการในการสวนทวารเป็นคนแรกให้กับมนุษย์นะครับผมแล้วมันก็บังเอิญบังเอิญว่าไอ้เจ้านกอีบิสตัวนี้นะเวลามันจะทำความสะอาดรูดากมันเนี่ยนะมันก็จะเอาไอ้ปากแหลมๆเนี่ยแหละเขาไปจุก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 จิ้มพุกจิ้มพุยอะไรตรงนั้นน่ะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้คนอียิปต์เนี่ยเขาได้เชื่อมโยงไอ้สองเรื่องนี้มาเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับผมหากแต่ว่าอันดับห้า ด้วยความที่ในเวลาต่อมาไอ้ความเชื่อเรื่องการขับของเหลวสกปรกออกมาจากร่างคนเนี่ยนะมันเป็นเรื่องความคิดที่ธรรมดาปกติจิตมากเลยของชาวอียิปต์โบราณนะครับผมในยุคหลังๆมาเนี่ยพวกชาวอียิปต์โบราณนะครับเขาก็เลยมีการผลิตยาสวนทวารเนี่ยมาขายเป็นแบบยาครอบจักรวาลที่มีทุกร้านขายยาคืออารมณ์มันจะเป็นเหมือนกับยาพาราที่เราใช้ในทุกวันนี้คือแบบปวดหัวใช่ไหมเอาพาราไปกินสิปวดหลังใช่ไหมเอาพาราไปกินสิแต่ว่าในยุคนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นปวดหัวใช่ไหมสวนดากสิวิงเวียนศีรษะใช่ไหมสวนดากสิหรือว่าท้องเสียเหรอคือ อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับก็คือสวนดากสิโอ้แม่เจ้ามันจะไม่แบบ ไหลออกมาจากร่างกายจนสู้ผอมตายกันไปเลยทีเดียวเหรอเนี่ยคือนอกจากการที่ชาวอียิปต์เขาจะหมกมุ่นเรื่องราวหลังความตายแล้วเนี่ย พวกอียิปต์โบราณเขายังหมกมุ่นกับเรื่องการสวนดากด้วยเหรอเนี่ยอ๋ออ๋อและนี่แอดขอแถมอีกอันดับพิเศษหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นก็คืออันดับ ห้าจุดห้า ครับผมก็คือไอยาสวนทวารของชาวอียิปต์โบราณนะครับหลังๆมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เพียงแค่ทางการแพทย์แล้วครับผมแต่ว่ามันยังได้ถูกเอามาใช้ในอุตสาหกรรมความงามของชาวอียิปต์โบราณด้วยนะครับผมก็คือพวกชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเอาจริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเราเราในปัจจุบันหรอกนะครับก็คืออยากสวยอยากงามอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ ไอ จี หุ่นผอมเพรียวแบบเดินไปไหนทีนี้คนเห็นแล้วแบบอู้น้ำเดินน้ำเคลื่อนกันเลยนะครับแต่ประเด็นก็คืออาหารอียิปต์เนี่ยมันก็ช่างอร่อยเสียเหลือเกินนะครับแล้วแบบเขาจะเลือกอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันก็เลือกยากใช่ไหมครับผม ดังนั้นเนี่ยคนอียิปต์โบราณเขาจะทำยังไงล่ะเขาก็เลือกมันทั้งสองอย่างเลยครับผมก็คือกิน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 มันเข้าไปเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็ไปใช้ไอ้ยาถ่ายเนี่ยแหละครับขับระบายมันออกมานะครับผมคือว่ากันว่าถ้าคนอียิปต์คนไหนที่บ้าคลั่งหน่อยเนี่ยนะเขาเรียกจะผอมมากๆเนี่ยเขาก็จะมีการซูบดีท็อกซ์ออกมาประมาณแบบหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งกันเลยนะครับเพื่อเป็นการรักษาให้หุ่นของเขาเนี่ยมันได้สวยแบบ ในแบบ ไอ จี หรือนางแบบ TikTok อะไรกันแบบเนี้ยนะครับโอ้ my god แต่ประเด็นก็คือ ไอ้ห้องส้วมอียิปต์โบราณเนี่ยมันจะเป็นห้องส้วมที่แบบไม่มีน้ำชักโครกนะคือมันจะเป็นแบบหลุมแห้งๆอยู่อย่างนั้นนะครับผมแล้วมันดันเป็นห้องส้วมที่อยู่ในบ้านด้วยเนี่ยสิดังนั้นเองเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตกันอยู่ในบ้านยังไงคือมันจะต้องใส่หน้ากากกันแก๊สอะไรเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านไหมหรือว่าเขาเขาก็กินข้าวไปแล้วก็ดมกลิ่นครี่ไปอย่างนั้นนะครับผมซึ่งแบบตอนนี้หลายๆคนก็คงจะบอกว่าแอดแอดสงสารผมหน่อยผมกำลังกินข้าวอยู่ซึ่งถ้าเพื่อนๆพูดอะไรมาแบบนั้นนะครับแอดก็อยากจะบอกว่าโอ้โหก็อุตส่าห์ทนฟังมาถึงตรงนี้ได้นะเนี่ยและอันดับสี่ครับวิธีการตรวจสอบการตั้งครรภ์ เรื่องราวของการเกิดนะครับมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่อาจจะดูไม่ค่อยเด่นอะไรสักเท่าไหร่กับพวกอียิปต์โบราณนะเพราะเวลาเราพูดถึงอียิปต์โบราณใช่ไหมเราก็จะนึกถึงแต่เรื่องราวของความตายการทำมัมมี่อะไรกันแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับการเกิดเลยนะครับผมคือเขาเนี่ยก็มีถึงขนาดมีทวยเทพอะไรที่เป็นองค์แม่องค์อุปถัมภ์ของเด็กแรกเกิดกันเลยทีเดียวรวมถึงวิธีการที่เขาเนี่ยจะไปสืบหาด้วยว่าหญิงนางไหนเนี่ยมีท้องมีลูกอะไรหรือยังหรือว่าพร้อมที่จะโอโบจามะกันหรือเปล่านะครับผม ซึ่งไอ้วิธีการที่คนอียิปต์โบราณเขาได้ทำนะครับถึงแม้ว่าฟังดูแล้วมันอาจจะดูเป็นวิธีอะไรที่บ้าๆหน่อยนะครับผมหากแต่ก็เหลือเชื่อนะครับว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยเขาเอามาพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถทดสอบได้จริงครับว่าหญิงคนนั้นเนี่ยตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะอยากรู้ว่าผู้หญิงอียิปต์โบราณคนไหนจะตั้งครรภ์หรือว่าท้องอะไรใช่ไหมครับเขาก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยพกถุงเมล็ดเอาไว้อยู่ถึงสองถุงเลยครับผมซึ่งหนึ่งถุงเนี่ยก็จะเป็นเมล็ดข้าวบาเล่ส่วนอีกหนึ่งถุงเนี่ยก็จะเป็นเมล็ดข้าวสาลีครับผมและเขาก็บอกว่าให้ผู้หญิงคนนั้นนะรอว่าเมื่อไหร่จะปวดฉี่ชี้นะครับผมที่เมื่อปวดฉี่ชี้เสร็จเนี่ยจะไปชี้ชี้ล่าที่ไหนนะครับก็ชี้ชี้ลงบนถุงเมล็ดทั้งสองถุงนี่แหละหลังจากนั้นนะครับก็ให้ เก็บเอาไอ้ถุงนั้นเนี่ยไว้กับตัวครับติดตัวไปเรื่อยๆรอจนกระทั่งไอ้เจ้าเมล็ดเหล่านั้นนะครับมันได้งอกออกมาซึ่งเขาให้บอกว่าให้สังเกตดูว่าเมล็ดข้าวเหล่านี้มันได้งอกออกมาเร็วกว่าเวลาปกติที่มันควรจะงอกหรือเปล่านะครับผมที่ถ้าหากมันงอกเร็วขึ้นแล้วก็มันจะหมายความว่าหญิงคนนั้นเนี่ยได้รับสัญญาณจากพระเจ้าแล้วว่าเธอเนี่ยได้มีไอ้ก้อนเลือดซึ่งมันกำลังจะงอกเป็นแขนเป็นขา มาในท้องเธอแล้วนะครับคือเธอกำลังจะมีบุตรนั่นแหละครับผมซึ่งเป็นไงฮะพอฟังดูแล้วเนี่ยมันดูเป็นเรื่องอะไรที่งี่เง่ามากกันเลยใช่ไหมครับผมเฮ้อแต่ว่าไอ้เรื่องนี้นะครับมันก็ดันมีหลักฐานที่ยืนยันเป็นหลักฐานแบบวิทยาศาสตร์ในยุคหลังๆที่เขาได้มาเจอกันแล้วนะและเอาจริงๆไอ้หลักการที่ชาวอียิปต์โบราณเขาได้ใช้เนี่ยเราก็ยังได้ใช้อยู่กับเครื่องตรวจครรภ์ปัจจุบันเลยนะ ที่เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ครับผมก็คือสักประมาณช่วงยุคปีหกสิบเนี่ยนะเขาก็ได้มีการไปค้นพบว่าในครรภ์ของผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ฟังดีๆนะครับผม Human Chorionic Gonadotropin หรือชื่อย่อๆว่า เอช ซี จี นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะหลั่งออกมาอย่างแรงกล้ามากเลยจากร่างกายของผู้หญิงหลังจากที่ไอ้ตรงไข่ของเธอเนี่ยนะครับมันได้รับการปฏิสนธิครับผมซึ่งสาเหตุที่มันไหลออกมาก็ไม่ใช่หรอกเพื่อให้แบบร่างกายของผู้หญิงน่ะได้เหมือนกับเตรียมตัวในการตั้งครรภ์ว่างั้นเถอะครับผมซึ่งหนึ่งในผลข้างเคียงของการที่ฮอร์โมนนี้ได้ไหลออกมาเนี่ยก็คือมันจะไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งของผู้หญิงครับได้ไหลมาเยอะนั่นก็คือเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นแหละก็คือหลักการที่เขาน่ะได้เอามาใช้กับพวกอุปกรณ์การตรวจตั้งครรภ์อะไรในทุกวันนี้นะครับผมและเขาก็ได้พบว่าไอฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวเนี้ยพอเอาไปหยอดลงยังเมล็ดพืชไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสาลีข้าวบาเล่ใช่ไหมก็ปรากฏว่ามันได้งอกขึ้นเร็วกว่าเดิมในอัตราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมก็คือชาวอียิปต์โบราณเนี่ยแกได้ทำเรื่องราววิทยาศาสตร์ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับคือชาวอียิปต์โบราณเขาไม่รู้หรอกไอ้เรื่องฮอร์โมนพวกนี้แต่เขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาณจากทวยเทพนะครับผมแต่ถ้าว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่กับการแค่คิดค้นหาระบบทดสอบการตั้งครรภ์อย่างเดียวนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังได้คิดค้นวิธีการจะตรวจดูด้วยนะว่าลูกในครรภ์ของผู้หญิงที่จะเกิดออกมาเนี่ยจะเป็นลูกชายหรือลูกหญิงนะครับผมด้วยวิธีการสังเกตดูว่าไอ้เมล็ดของห่อไหนเนี่ยมันได้งอกขึ้นมาเร็วกว่าครับผมคือเขาบอกว่าถ้าหากเมล็ดข้าวบาเล่เนี่ยมันได้งอกขึ้นเร็วกว่านะก็หมายความว่าลูกที่อยู่ในท้องของผู้หญิงน่ะจะออกมาเป็นลูกผู้บ่าวแต่ถ้าหากไอ้เมล็ดข้าวสาลีเนี่ยมันได้งอกขึ้นมาเร็วกว่าแล้วก็ลูกที่อยู่ในครรภ์ของผู้หญิงนะครับก็จะเป็นผู้สาวครับผมซึ่งถามว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรมารองรับไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าบ่มีครับบ่มีคือก็ไม่รู้ว่าชาวอียิปต์โบราณเขาคิดยังไงเขาถึงได้เอาแบบไอ้สองเมล็ดนี่มาเปรียบเทียบว่าคนไหนเป็นลูกชายลูกสาวนะคืออารมณ์มันคงจะเหมือนกับตอนที่เราไปไหว้ทำบุญที่ศาลเจ้าแล้วก็ขอลูกชายลูกสาวอะไรแบบนี้แหละมันคือความเชื่อล้วนๆครับซึ่งไอ้วิธีการตั้งครรภ์ไม่ใช่วิธีการทดสอบการตั้งครรภ์อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีเดียวที่คนอียิปต์โบราณเขาได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อทดสอบนะเพราะแบบแหมชาวอียิปต์โบราณเขามีอารยธรรมมาตั้ง ห้าพัน กว่าปีใช่ไหมครับผมพวกเขาก็คงจะไม่ คิดค้นขึ้นมาแค่วิธีเดียวหรอกนะครับผมซึ่งอีกหนึ่งอันที่แอดไปเจอมาแล้วมันดูสยิวกิ้วมากเลยเนี่ยนั่นก็คือวิธีการที่เขาจะไปหาพวกพ่อหมอนะครับให้มาทดสอบโดยการเอาน้ำมันพิเศษอะไรบางอย่างเนี่ยมาชโลมร่างตัวหญิงสาวครับแล้วก็ลูบไล้เข้าไปบนเรือนร่างของเธอที่แบบได้ใส่เสื้อวันเกิดอยู่เนี่ยแหละเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้แม่สาวคนนั้นเนี่ยได้นอนลงหนึ่งคืนเพื่อที่ว่าพ่อหมอนะครับจะได้ทำการที่ในเครื่องหมายคำพูดตรวจสอบร่างกายเธอทั้งร่างเลยนะครับผมแล้วในตอนเช้าเนี่ยพ่อหมอก็จะเป็นคนมาบอกเธอเองว่าเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่สุกงอมแล้วพร้อมจะมีครรภ์หรือยังนะซึ่งแบบนี่มันวิธีอะไรกันเนี่ยคือทำไมมันฟังแล้วเหมือนเป็นวิชาที่พวกเกจิอาจารย์สายเทาๆดำๆเขาชอบหลอกผู้หญิงมาทำกันหรือถ้าหากมันจะทำได้จริงๆเนี่ยแอดก็ว่ามันคงไม่มีผู้ผัวที่ไหนในวันนี้หรอกนะที่เขาอนุญาตให้หมอในโรงพยาบาลมาทำแบบนี้อย่างแน่นอนและที่สำคัญแพทย์คนนั้นคงโดนไล่ออกด้วยแหละเออเออแต่ว่าไปในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็มีพวกหมอลูบๆไล้ๆน้ำมันเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันมันแปลกดีที่ปัจจุบันเขาจะเปลี่ยนจากคนบริการเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแทนและคนรับบริการเนี่ยก็เป็นผู้ชายนะครับไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไมคือเขาทดสอบว่าผู้ชายตั้งครรภ์ได้ยังไงหรือว่าเขาตรวจสอบว่าผู้ชายมีเมนได้เหรอเออและเมื่อเราได้พูดถึงเรื่องราวของผู้ชายมีเมนนะครับเราก็มากับความจริงอันแปลกประหลาดของอียิปต์โบราณในข้อที่สามกันดีกว่าครับผมนั่นก็คือคนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะเชื่อนะครับว่าผู้ชายเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาวันแดงเดือดเหมือนกับผู้หญิงอยู่เหมือนกันครับผมก็คือเขาเชื่อกันว่าถ้าหากผู้ชายคนไหนเนี่ยได้อื้อหรือชี้ออกมาแล้วมันมีเลือดติดออกมาด้วยเนี่ยนั่นแหละครับมันก็คือการบ่งบอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยกำลังมีเมนส์อยู่ครับผมซึ่งถามว่าแล้วทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นเหรอทำไม ผู้ชายอียิปต์โบราณเขาเลือดไหลกันเยอะบ่อยอะไรกันขนาดนั้นราวกับผู้หญิงที่มีเมนเหรอฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะอย่างนี้ครับผมก็คือในช่วงเวลาของอียิปต์โบราณเนี่ยนะเขาว่าว่ามันจะมีการแพร่ระบาดของพยาธิชนิดหนึ่งเนี่ยอยู่บ่อยมากเลยครับผมซึ่งไอ้พยาธิตัวที่ว่านี่ก็คือพยาธิใบไม้ในเลือดนั่นเองนะครับที่ความน่ากลัวของเจ้าพยาธิชนิดนี้ก็คือพอมันได้เข้าไปในลำไส้ในกระเพาะปัสสาวะอะไรแล้วใช่ไหมมันก็จะไปทำให้ลำไส้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยได้เจ๊กอักบาดเจ็บจนเลือดออกกันมาเลยทีเดียวนะครับผมแล้วบางทีมันก็จะอันตรายขณะที่พยาธิตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้คนที่ได้รับพยาธิเข้าไปอยู่เนี่ยสามารถเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้เลยนะครับซึ่งนั่นแหละพอเลือดมันออกมาปุ๊บแบบนี้จากผู้ชายใช่ไหมไอ้พวกหมออียิปต์โบราณเนี่ยเขาคิดโอ้ผู้ชายมีเลือดออกด้วยแสดงว่าผู้ชายต้องมีเมนเหมือนผู้หญิงแน่นอนนะครับผมคือเพื่อนๆก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับว่าเขามีตรรกะแบบนี้ได้ไงคือเราจะไปเอาอะไรมากกับชนชาติที่เขาควักสมองทิ้งเพราะคิดว่าสมองเนี่ยมันเป็นสิ่งของไม่สำคัญต่อร่างกายนะครับผมหากแต่ว่าไอ้เรื่องการมีเมนแบบนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่สำหรับชาวอียิปต์โบราณเสมอไปนะนั่นก็เพราะว่าอันดับสอง ถ้าหากใครที่เป็นเมนแล้วเนี่ยก็จะสามารถลางานได้ครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่มันทำงานอะไรเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือวัดวาอารามไซต์งานก่อสร้างสุสานฟาโรห์อะไรพวกนี้นะชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะให้ลางานกันได้เลยนะครับเพราะอันนี้เนี่ยเหมือนกับพวกชาวอียิปต์โบราณนะครับเขาจะเชื่อกันว่าเมนเนี่ยหรือว่าเลือดที่ออกมาจากร่างกายนะครับมันเป็นสิ่งของไม่ดีครับผมมันจะนำเอาความกาลกินีอะไรเนี่ยเข้ามาสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ดังนั้นเองคนอียิปต์โบราณนะครับเขาก็เลยห้ามเลยห้ามให้ทุกคนที่มีเมนเนี่ยได้เข้ามายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คือห้ามไปแม้กระทั่งว่าถ้าหากผู้ชายคนไหนไม่ได้มีเมนมาแต่ว่าภรรยาของเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงแดงเดือดนะครับผู้ผัวเนี่ยก็จะถูกอนุญาตให้หยุดงานไปด้วยเพราะเขากลัวว่าไอ้คนที่ได้ไปแตะต้องหญิงซึ่งมีเมนมาเนี่ยนะมันก็จะไปรับความอัปรีอับเฉามาเหมือนกันนะครับผมเขาก็เลยไม่ให้เข้ามาเลยในไซต์งานศักดิ์สิทธิ์นะครับผมซึ่ง เมื่อคิดดูแล้วเนี่ยมันก็ตลกดีนะคือแบบถ้าหากไอ้เรื่องนี้มันยังเป็นจริงอยู่วันนี้นะเราก็จะขอลางานได้ว่า นายครับผมขอลางานเอาทำไมเหรอเมียผมมีเมนครับผมเลยลา งานไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียวนะครับผมและอันดับหนึ่ง อุตสาหกรรมทำมัมมี่ที่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด หนึ่งสิ่งที่แน่นอนเลยนะครับว่าเราเราทุกคนเนี่ยจะต้องเจอก็คือความตายครับผมแต่ว่าสิ่งที่แน่นอนไปมากกว่านั้นในทุกวันนี้ก็คือไอการตายเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกๆนะคือจากข้อมูลที่แอดได้ไปหามาจากพวกงานทำศพอะไรของคนไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่พวกค่าอาบน้ำศพแต่งตัวศพฉีดฟอร์มาลีนเคลื่อนย้ายศพจัดหาสถานที่เผาเลี้ยงแขกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเฉลี่ยปาไปแล้วกว่าเลขห้าหลักกลางๆจนถึงเลขหกหลักกันได้เลยนะคือมันจะแพงระดับเงินเดือนของคนบางคนอ่ะเป็นครึ่งปีเลยนะครับซึ่งแบบขนาดเราๆในทุกวันนี้ที่ไม่ได้หมกมุ่นอะไรเกี่ยวกับพิธีทำศพมากเนี่ยราคามันยังต้องแพงซะขนาดนั้นเลยนะครับแล้วเราลองคิดดูสิว่ากับไอ้ชนชาติที่มันหมกมุ่นกับเรื่องราวหลังความตายมาทั้งชีวิตคือแบบตั้งแต่ช่วงมีชีวิตอยู่นี่ก็กระเตงไปซื้อของเกี่ยวกับงานศพอะไรของตัวเองเนี่ยมาเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยราคาค่างานศพทั้งหมดเนี่ยมันจะปาไปเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำตอบนะครับมันก็อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะได้ใช้เงินเป็นค่าเงินอะไรนะครับผมแต่ถ้าว่าถ้าหากเราจะเอามาเปรียบเปรยเนี่ยก็เหมือนจะพอได้อยู่ครับเพราะอันนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีนักเขียนชาวกรีกผู้หนึ่งที่นามว่าเฮโรโดทัสนะครับที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงหนึ่งศตวรรษก่อนคริสตกาลนะครับซึ่งอาเฮียนักเขียนคนนี้แกก็ได้ไปเที่ยวเยือนอียิปต์มาครับและแกก็ไปพบเห็นกับการทำมัมมี่มาหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปสอบถามค่าทำมัมมี่อะไรเขาอยู่ด้วยแล้วแกก็ได้เอามาเขียนเปรียบเทียบในบันทึกของแกว่าค่าทำมัมมี่ของคนอียิปต์โบราณเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับแร่เงินดิบประมาณหกสิบหกปอนด์หรือว่าสามสิบกิโลกรัมเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเอามาคูณเป็นค่าเงินในทุกวันนี้ที่แอดกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยมันก็น่าจะตกสักเท่าไหร่อ่ะ เงินประมาณแบบกิโลกรัมละ สามหมื่นเก้าพัน ถ้าเอามาคูณเป็นสามสิบกิโลกรัมก็ โอ้โห หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทกันเลยหรือแม่เจ้า ซึ่งอันนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยของการทำมัมมี่ที่แบบเป็นระดับกลางๆแล้วนะ เพราะว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนการทำมัมมี่ที่แบบซับซ้อนขึ้นไปอีกถ้าหากใครที่ชนชั้นสูงนะครับผม หรือถ้าหากพูดไปถึงช่วงเงินเฟ้อของในราชวงศ์ปโตเลมีหรือราชวงศ์ของคลีโอพัตราเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าค่าทำมัมมี่ในยุคนั้นเนี่ยมันจะสูงปรี๊ดมากเลยเนื่องจากว่าในช่วงของราชวงศ์ปโตเลมีนะครับของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าลินินเรซินทำศพเกลือเนตรอนค่าธูปหอมหรือว่าเครื่องรางต่างๆในการทำศพเนี่ยมันจะแพงขึ้นไปอีกครับจนตกแล้วเนี่ยเฉลี่ยได้อยู่ประมาณสองล้านบาทไทยกันเลยนะครับผมซึ่งไอ้สองล้านเนี่ยเรายังไม่ได้รวมกับค่าช่างทำมัมมี่เลยนะที่มันจะราคาแพงขึ้นอีกก็คือเหมือนแบบการทำบ้านนะครับผมเวลาเราจะจ้างให้ช่างมาทำบ้านเราดีๆเนี่ยเราก็ต้องจ้างช่างที่มีฝีมือใช่ไหมแล้วพอจ้างช่างที่มีฝีมืออีกเนี่ยราคามันก็จะแพงพุ่งขึ้นไปอีกนะครับจนแบบบางทีก็คงต้องขายรถขายบ้านมาเพื่อจะมาทำมัมมี่กันเลยทีเดียวเนี่ยแหละซึ่งอันนี้เนี่ยแอดขอแถมอีกสักหน่อยก็แล้วกันสำหรับคนที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับผมเพราะว่าชาวอียิปต์โบราณเนี้ยเขาก็รักสัตว์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่รักแบบว่าให้แมวเป็นนายทาสเราเท่านั้นนะแต่รักแบบอยากจะบูชาแมวเป็นเทพอะไรกันเลยทีเดียวดังนั้นเองนะครับผมพวกอียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็เลยมีการที่แบบเอาสัตว์เลี้ยงของเขาที่ตายไปเนี่ยมาทำเป็นมัมมี่ด้วยเพื่อจะส่งมันให้แบบใช้ไปชีวิตเมี้ยวๆหลังความตายอยู่ด้วยกันนะครับผมซึ่งค่าทำมัมมี่ของสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะสามารถปาไปได้ตั้งแต่หลัก สองแสน บาทไทยจนถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทกันเลยนะขึ้นอยู่ว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยจะมีขนาดเล็กใหญ่ขนาดไหนหรือว่าไอ้ไอ้ไอ้ไส้ของพวกมันเนี่ยจะควักออกกันได้ยากยังไงนะครับผมเพราะว่าขั้นตอนมัมมี่เนี่ยมันก็ต้องมีการแบบดึงไส้ดึงพุงออกมาด้วยใช่ไหมไม่งั้นแบบร่างเน่าหมดซึ่งนั่นแหละครับด้วยความที่ค่าทำมัมมี่เนี่ยมันได้แพงหูฉี่ซะขนาดนั้นนะครับเราก็คงจะจินตนาการได้แหละว่ามันก็ไม่ใช่พวกชาวอียิปต์โบราณทุกคนหรอกที่เขาจะสามารถจ่ายตังค์ทำมัมมี่ตนเองได้ดังนั้นเองพวกอุตสาหกรรมในการทำมัมมี่ต่างๆนะครับเขาก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยสำหรับพวกขี้ครอกที่ไม่มีตังค์นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือโปรโมชั่นในการทำมัมมี่แบบไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองที่เขาก็จะไปตัดพวกค่าต้นทุนอย่างเช่นไม่ต้องมีควันควักไส้ควักพุงอะไรมาก่อนพอม่องเสร็จใช่ไหมก็แค่นำเอาร่างครับมาทำความสะอาดอะไรกันนิดหน่อยหลังจากนั้นก็จับมาห่อผ้าลีนินกันเลยนะครับผมหรือถ้าหากใครตังน้อยไปมากกว่านั้นอีกเนี่ยเขาก็จะห่อผ้าไปทั้งๆที่แบบน้ำหนองน้ำเหลืองอะไรมันยังนองออกมากันอยู่เลยนะครับหรือว่าจะเป็นการที่นำเอาร่างพวกนี้ของคนที่ม่องไปเนี่ยไปตากให้แห้งกันในทะเลทรงทะเลทรายให้แดดเนี่ยมันได้เผาจนน้ำในตัวมันระเหยออกไปเองนะครับผมก่อนที่ในเวลาต่อมาพวกเขาก็จะเอาอสุภะเหล่านี้แหละมาเข้าโลงแล้วก็ไปฝังสุสานอะไรกันคือถ้าหากใครไม่มีตังค์หน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใส่โลงไปก็ได้นะครับเพราะก็จะฝังไปทั้ง ร่างแห้งๆแบบนั้นเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครอยากจะเจาะลึกวิธีการทำมัมมี่อียิปต์โบราณแบบต้นยันจบเลยมันทำยังไงนะครับ แอดก็ได้มีอธิบายเอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคลิปด้านล่างนะครับหรือเอาเป็นว่าถ้าหากอยากจะรู้ประวัติศาสตร์อียิปต์ตั้งแต่ต้นยันจบมาเลยเนี่ยเราก็มีเอาไว้ให้เหมือนกันลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมกดเข้าไปฟังกันได้เด้อสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย